เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกับท่านผู้ชมแต่ละท่านด้วยนะครับก็กลับมาอีกเช่นเคยนะครับในรายการรวมมิตรพากย์มั่วภาคที่สามแล้วเย้ <laughs> ก็ยังสนุกเหมือนเคยเลยนะครับพี่น้องครับ <laughs> ยังสนุกอยู่ เอาอย่าอย่าทำแหกและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่ออยากได้รูปที่มี background สวยๆ ถ้าคิดจะแกล้งพี่ของคุณให้ดูคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้
จับตาดูตรงนั้นไว้ดีๆนะพี่ชาย
และนี่คือความรู้สึกเมื่อหนังไข่กระทบกับของแข็ง
<laughs> นี่มึงดูให้ดี
โอ้ย โอ้ยก่อนที่คนเราจะเก่งมันก็ต้องมีผิดพลาดเป็นธรรมดาไม่เชื่อไปดูคลิปนี้
เฮ้ยเพื่อนพร้อมนะเออกูพร้อมแล้ว
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่ เจ้านายลูบหัวเพลินจังเลยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
มันไส้ สักสองดอกมันไส้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเจ้านายตบแรงจัง สงสัยจะฝันผิด
และนี่คือความรู้สึกเมื่อฟังเพลง I Believe I Can Fly จบเมื่อตะกี้นี้
I believe I can fly. I believe โอ้ย โอ้ยจะถ่ายไว้ทำไมเนี่ย รู้ไหมเนี่ยมันอายเนี่ยโอ้ยไฟช็อตเลยแม่งเอ้ย โอ้
มุกนี้ยังใช้ได้อยู่ คลิปเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค
ผมว่าจะไปเกาะหำไหลให้ได้สักทีหนึ่งในชีวิต
ไหนอะไรหำไหล
โอ้โอ้โห
หำไหลพ่อมึงสินี่ไงหำไหลเหรอเอาหำกูไปฟาดก่อนไหม
เต็มหำเลย โอ้ย โอ้ย ผมทำอะไรผิดเนี่ยผมจะไปหำไหลหน่อยอ้อยอ้อยอ้อย
เนี่ยดมหำสิเนี่ยมึงดมหำจะจับตูดกูเหรอ และนี่คือความรู้สึกเมื่ออยากจะฝึกหมาที่รักของคุณให้คาบของที่ต้องการมาให้
Diesel, this way. Come on. <laughs> That's a sin. Diesel, come here, this way. On the floor. Aw, Diesel, this way, baby.
และนี่คือความรู้สึกหลังจากที่ดูภาพยนตร์โตเกียวลิฟ
Stop, Garrett. I told you to wear a helmet.
และนี่คือความรู้สึกเมื่อถูกแอบถ่ายในห้องน้ำโดยไม่รู้ตัว
มึงเข้ามาทำไมดีดอก ไหนบอกแม่สีร้องทำไมลูก
หนูปวดขี้ที่โรงเรียนอ่ะแต่ว่าห้องน้ำที่ประตูมันปิดนะ
โอ้ เรื่องที่น่าเศร้าอะ
หนูก็เลยขี้แตกอะแม่